ที่ดินทำเลทอง วิวสวย บรรยากาศดี ต้องที่นี่เลย ตรงข้ามศูนย์การแพทย์แม่ฟ้าหลวง เชียงราย ทำเลแบบนี้หายากจริงๆนะครับ โครงการนี้ถมดินเรียบร้อยทุกแปลง พร้อมปลูกบ้านได้ทันทีเลยนะครับ ถนนคอนกรีตกว้าง 8 เมตร ไฟฟ้า 3 เฟส น้ำประปา และท่อระบายน้ำครบครัน เดินทางสะดวกสุดๆ เพราะอยู่ติดบายพาสตะวันออกแยกนางแล ใกล้ศูนย์การแพทย์แม่ฟ้าหลวง ปัจจุบันมีลูกค้าเริ่มสร้างบ้านแล้วสองหลัง สะท้อนความมั่นใจในทำเลศักยภาพแห่งนี้ ไม่ว่าจะอยู่อาศัยหรือซื้อเก็บลงทุน ก็คุ้มค่าทุกมุมมอง เนื้อที่เริ่มต้น 60 ถึง 400 ตารางวา ราคาพิเศษเพียง 7,900 บาทต่อตารางวาเท่านั้น พิเศษสุดๆ จองวันนี้รับส่วนลดไปเลย 10,000 บาทนะครับ ทั้งแบบสดหรือผ่อนนาน 3 ปี ฟรีดอกเบี้ยนะครับ โฉนดครุฑแดงพร้อมโอน ฟรีค่าโอน อย่าพลาดโอกาสทอง ที่ดินทำเลศักยภาพแบบนี้มีจำนวนจำกัด สนใจติดต่อตามเบอร์ที่ขึ้นโชว์ข้างหน้านี้ได้เลยครับ เพราะจองวันนี้ลดทันที 10,000 บาท ลองทักแชทเข้ามาคุยกันได้เลย